สวัสดีครับพบกับลุงเจอีกแล้วนะครับวันนี้ลุงเจก็จะมาเล่นโปเกมอนนะครับ ลุงเจก็จะลองเปลี่ยนไอเทมของตัวละครนี้นะครับ เอ่อ เราใช้ไอเทมเพิ่มการโจมตีนะครับ ส่วนไอเทมยารักษาแผล ลุงเจจะไม่ใช้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่า ไอเทมนี้จะเป็นยังไงนะครับ ให้เจอคู่ต่อสู้ก่อนนะครับ ต่อสู้แล้ว เราจะลองใช้ ไอเทมที่ ใส่มานะครับ ครับมาแล้วครับมาแล้ว นะครับ นี่ไงหนึ่งทีหนึ่งทีเป็นไงนี่นี่นี่ยังไงนี่ไงเดี๋ยวเราให้ขึ้นก่อนนะครับ นะครับอันนี้ใส่ท่าไปเป็นไงครับ โอ้ยเป็นไง เป็นไงนี่นี่ไงที่เนี่ย ดูนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ ใส่ท่าไปเลยครับนี่ฟ้าผ่าไปครับนี่เป็นไงครับยุบเร็วด้วยครับ ยุบเร็วมากยุบเร็วมากเลยครับนานเรียบร้อยไปแล้วครับ ใส่วิกใส่วิกใส่ อืมท่าท่ายังไม่มาครับนี่นี่เรียบร้อยท่ายังไม่มา อยู่ยิ่งอยู่ใกล้ป้อมมันดังยิ่งดีใหญ่ครับ ต่อไปนะครับอ่าเคลี้ยงเข้าไปครับอ่า โอเคใช้แล้วนะครับอ่า ไอเทมนี้ดีมากเลย นะ แรงขึ้นนะครับแรงแรงมากใครที่เล่นโปเกมอน อ่าปิกาจูนี่นะครับลองใช้ดูครับ ว่าจะเป็นอย่างที่ลุงเจว่าหรือเปล่านะลองใช้กันดูครับนี่ครับแรงมากครับ แรงจริงๆโอ้จะสามหนึ่งหนึ่งตายก่อนครับเดี๋ยวค่อยเอาใหม่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ นะครับ เดี๋ยวหาตัวก่อนครับตาครับช่วยเพื่อนครับช่วยเพื่อนก่อนนี่นี่ครับนี่ครับปล่อยท่า ครับใส่ตัวท่าใหญ่ไปทีนึงครับนี่นี่ ขวาก็จะผ่าผ่าไปซ้ำอีกทีซ้ำครับซ้ำแหมตายยากจริงๆอึดจริงๆนี่ครับนี่ครับนี่ครับเห็นไหมเห็นไหมครับ พอไอเทมที่ขึ้นได้เราก็ใช้เลยครับไม่ต้องรอนะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนก็เก็บไป ยิ่งไปกับเพื่อนเนี่ยยิ่งดีอะครับ เราสามารถช่วยเพื่อนได้เยอะเลยอะนะครับ ไวด้วยครับไวต่างหาก นะครับมาเจอมังกรตัวใหญ่แล้วใส่ไปแล้วครับใส่มีเท่าไหร่ใส่นะเนี่ยนี่ครับนี่ ถ้าใหญ่ยังไม่มาถ้ามาจะใส่ให้ดูนะครับ นะครับเรียบร้อยไปแล้วครับ ใส่มังกรปล่อยมังกรไปเลยไอ้คุยกันอีกทีก่อนจากลานะฮะ นี่เห็นไหมขนาดเลือดน้อยยังเพียง เกือบเกือบตายเลยครับนิดเดียวเอง โอ้ยใกล้จะหมดเวลาครับก็เข้าไปเฝ้าป้อมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์กด subscribe ให้ลุงเจเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิป ข้างหน้าคลิปต่อไปให้ชมกันอีกนะครับ นะครับสังเกตดูอยู่ที่ป้อมครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับเฟียงไป